ผมชื่อภพครับ ทำงานฟรีแลนซ์ด้านถ่ายภาพ บางครั้งผมขับรถออกต่างจังหวัดเพื่อไปถ่ายงานคนเดียว ซึ่งผมก็ชินกับความเงียบและถนนยามดึก คืนนั้นเวลาประมาณตี 1กว่าๆ ผมแวะปั๊มแห่งหนึ่งแถวแถวนครนายก เป็นปั๊มเปิด 24 ชั่วโมง แต่แปลก ทั้งปั๊มไม่มีคนเลยสักคนเดียว ผมเดินเข้าห้องน้ำชาย มีอยู่สี่ห้อง แต่เปิดได้แค่ห้องในสุด ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เข้าไปทำธุระตามปกติ ระหว่างที่นั่งอยู่ ผมได้ยินเสียง แก๊ก เสียงประตูห้องข้างๆ เปิด ผมตกใจเล็กน้อย เพราะตอนเข้ามามันล็อกอยู่ทุกห้อง แล้วก็มีเสียงคนลากเท้าเบาๆ อยู่ในห้องน้ำ ผมขยับสายตามองใต้ช่องประตู ไม่มีเท้าใครอยู่เลย เงียบอยู่พักหนึ่ง แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงดังขึ้น ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องผมดังขึ้นช้าๆ ผมไม่ตอบ เพราะคิดว่าอาจมีคนมาแกล้ง แต่แล้วเสียงเคาะกลายเป็นตึงตึงตึงแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผมทนไม่ไหว ตะโกนออกไปว่า ห้องเต็มครับ เสียงเงียบลงทันที แล้วก็ได้ยินเสียงลากเท้าออกจากห้องน้ำไป ผมรีบล้างมือและเดินออกจากห้องน้ำแต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ประตูห้องน้ำอีก3ห้องยังคงถูกล็อกจากด้านในเหมือนเดิม และที่พื้นหน้ากระจกล้างมือ มีรอยเท้าเปียกน้ำลากยาวออกไปที่ประตูห้องน้ำหญิง ผมหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายไว้ แต่พอเช็คภาพกลับไม่มีรอยเท้าในรูปเลย แล้วไฟห้องน้ำก็กระพริบ ก่อนจะดับลงทั้งหมด เสียงกระซิบดังขึ้นจากมุมมืด คราวหน้าจะไม่ให้แค่เตือนแล้วนะ หลังจากเหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมัน ภพเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆว่าเขาเหมือนโดนบางอย่างตามมา เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ภพตัดสินใจไปรับงานถ่ายภาพที่เชียงใหม่ และเลือกพักในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ย่านแม่ริม เป็นบ้านไม้สองชั้น มีรั้วเตี้ยๆรายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศดูสงบ แต่เงียบเกินไป คืนแรกทุกอย่างปกติ แต่พอตกดึกตี 2:15 เสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นจากประตูหน้าบ้าน ภพนั่งอยู่ชั้นบน ได้ยินชัดเจน จึงลงไปดู ไม่มีใคร เขาปิดประตูล็อกแน่นหนา แล้วกลับขึ้นไปนอน ตี 3ตรง เสียงเคาะดังขึ้นอีก ครั้งนี้เป็นหน้าต่างข้างห้องนอน เสียงชัดเจนเหมือนใครใช้เล็บขูดกระจก ครืด ครืด ภพเปิดไฟ ส่องออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เขากลับเห็นรอยนิ้วมือเลอะเต็มกระจก เหมือนใครเอามือเปื้อนโคลนมากดไว้ เช้าวันต่อมา ภพสอบถามเจ้าของบ้าน เจ้าของนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า อ๋อ ห้องนั้นคนเช่าคนก่อนก็เจอแบบนี้ เลยย้ายออก คืนนั้นภพตัดสินใจตั้งกล้องไว้ ตี 2:15 เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ขยับ ไม่ลงไปดู แต่อยู่เฉยๆในห้อง มองจอมือถือที่เชื่อมกับกล้องวงจรปิด สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น หน้ากล้องมีร่างหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู เป็นผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีดำ เปียกน้ำทั้งตัว เธอยืน นิ่ง และเงยหน้ามองกล้องตรงๆ ก่อนจะเดิน หายผ่านประตูที่ปิดอยู่ เข้าไปในบ้าน กล้องในบ้านไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในจอนั้น หญิงคนนั้นเดินขึ้นบันได ตรงมาทางห้องของภพ หลังจากงานถ่ายภาพจบ ภพเลือกเดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถไฟตู้นอนสายเหนือ เขาได้ตั๋วห้องเดี่ยว ห้องสุดท้ายปลายตู้ ห้องเบอร์ 13 เจ้าหน้าที่มองตั๋วแล้วเงียบไปนิด ก่อนจะยิ้มเจื่อนๆ พักให้สบายนะครับ บนรถไฟ ทุกอย่างดูสงบดี ภพนั่งตัดคลิปในแล็ปท็อป ฟังเสียงล้อรถไฟกระทบรางดัง กึกกึกกึก อย่างสม่ำเสมอ เวลา 5 ทุ่ม 45 นาที ขณะที่เขากำลังจะนอน เสียงกุกกักดังขึ้นนอกห้อง เหมือนมีใครลากของหนักๆไปตามทางเดิน เขาแง้มประตูออกไปดู ไม่มีใครแต่มีกล่องใส่ของวางอยู่หน้าห้อง เป็นกล่องไม้เล็กๆ ไม่มีป้ายชื่อ เขาไม่กล้าเปิด เลยเอาไปวางที่ชั้นวางของท้ายตู้ เที่ยงคืนตรง ภพสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะ ก๊อกก๊อกก๊อกครั้งนี้มาจากด้านในของห้อง ข้างใต้เตียง เขาเอื้อมหยิบไฟฉายส่องลงไป ไม่มีอะไรแต่พอเงยหน้ากลับขึ้นมา กระจกเงาตรงผนัง สะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง แม้ในห้องจริงจะไม่มีใครเลย เที่ยงคืน 13 นาที เสียงเปิดประตูดังขึ้นจากทางเดิน ทั้งที่รถไฟควรล็อกทุกห้องแล้ว ภพเดินออกไปดู เห็นว่าประตูห้องตรงข้ามเปิดอยู่ ทั้งที่ไม่มีผู้โดยสารคนอื่น เขามองเข้าไป ในห้องว่างเปล่า แต่บนเตียงกลับมีกล่องไม้ใบเดิมวางอยู่ คราวนี้บนฝากล่องเขียนไว้ว่า ของของเธอ เธอต้องรับคืน ภพไม่กล้าแตะกล่อง เดินกลับห้องมาด้วยความรู้สึกแปลกๆ แต่พอกลับเข้าห้องของตัวเอง กล่องใบนั้นวางอยู่บนเตียงของเขาแล้ว ภพได้รับเชิญไปบรรยายเรื่องวิดีโอและ YouTube ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคกลาง ตึกเรียนดูใหม่เอี่ยม แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ถูกแตะเลยมาหลายปี ห้องน้ำใต้ตึกเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้า วันนั้นขณะพักเบรก ภพรู้สึกปวดท้อง เลยขออนุญาตอาจารย์ไปหาห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นบนถูกปิดซ่อมพอดี เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้ารีบก็มีอีกห้องหนึ่ง ลงบันไดไปชั้นใต้ดินครับ แต่มีใครค่อยใช้ เวลาบ่ายโมง 5 นาที บันไดลงไปสู่ใต้ดินค่อนข้างมืด ไฟกระพริบและกลิ่นเหม็นอับลอยแตะจมูก ภพเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ พบว่าสะอาดเกินคาดเหมือนมีใครใช้ แต่ก็ไม่มีฝุ่น ไม่มีหยากไย่ เขาเลือกเข้าห้องกลางและปิดประตู ทันทีที่นั่งลง เสียงก๊อกน้ำเปิดเองจากอ่างล้างมือด้านนอก ภพเงียบ พยายามฟัง เสียงเหมือนมีคนเดินลากขา ครืด ครืด ปรืด ไปมา แต่เงียบอีกครั้ง ภพรีบลุกขึ้นมาเปิดประตูห้องน้ำ ไม่มีใคร แต่กระจกเหนืออ่างล้างหน้าเขียนว่า ออกไปไม่ได้แล้ว ด้วยลายมือเปียกน้ำเขารีบเอามือลบ แต่ข้อความกลับปรากฏซ้ำอีกครั้ง เหมือนสะท้อนอยู่ข้างใน ไม่ใช่แค่บนผิวกระจก ขณะที่กำลังจะเปิดประตูออกไป ประตูห้องน้ำปิดล็อกจากด้านนอกเอง ไฟในห้องดับลง เหลือแค่ไฟฉายจากมือถือของภพ ในเงามืด เขาเงยหน้ามองกระจก แล้วเห็นตัวเองยืนอยู่ด้านในกระจก แต่ไม่ขยับ ราวกับเงาสะท้อนเป็นตัวอีกคน ทันใดนั้นภพกระพริบตา เงาในกระจกยิ้มออกมา ก่อนจะยกมือขึ้น เคาะกระจกช้าๆก๊อกก๊อกก๊อก หลังกลับจากมหาวิทยาลัย ภพตัดสินใจพักผ่อนสักวัน เขาจองห้องเช่ารายวันเล็กๆ แห่งหนึ่งในซอยลึก ห้องพักราคาถูก และว่างพอดีแค่ห้องเดียว ห้องหมายเลข 204 เวลา 3 ทุ่ม 50 นาที ภพวางกระเป๋า ทิ้งตัวลงบนเตียง เขาเปิดทีวีไว้เป็นเพื่อน เสียงจากช่องข่าวท้องถิ่นกำลังรายงานว่า พบศพชายไม่ทราบชื่อในห้องพักหมายเลข 204 ของหอพักร้างย่านลาด ภพชะงัก กดรีโมทย้อนกลับ ข่าวหายไป ช่องเปลี่ยนไปเป็นสัญญาณรบกวน เวลา 4 ทุ่ม 10 นาที ขณะกำลังล้างหน้าในห้องน้ำ ภพเงยหน้าขึ้นมองกระจก ไม่มีเงาของตัวเอง เขาเอามือเช็ดกระจก แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยน จนกระทั่งได้ยินเสียงประตูหน้าห้อง แกรก เหมือนมีคนไขกุญแจเข้ามาเอง ภพออกมาจากห้องน้ำ เห็นประตูเปิดแง้มอยู่ แต่ไม่มีใคร ทีวีเปิดเอง ภาพที่ฉายอยู่ คือตัวเขาเองกำลังนั่งบนเตียงในห้องนี้ แต่เป็นภาพในอีกมุมหนึ่ง เหมือนมีใครถ่ายไว้จากมุมบนเพดาน ภพเหลือบมองขึ้นไปไม่มีกล้อง เขารีบเก็บของและจะออกจากห้อง แต่เมื่อเปิดประตูออกมา ข้างนอกคือ ห้อง 404 เหมือนยกชุดห้องทั้งห้องซ้ำขึ้นมาอีก และบนเตียงมีใครบางคนนอนอยู่ ใบหน้าซีดเซียว ผมยาวคลุมหน้า ใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกับเขา เงานั้นค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ กระซิบเสียงต่ำว่า เจ้าของห้องกลับมาแล้ว ภพก้าวถอยหลัง แต่พบว่าข้างหลังตนเองไม่มีประตูอีกต่อไป เหลือเพียงเงาตัวเอง ในกระจกตรงหน้าที่ยิ้ม พร้อมยื่นมือออกมาจากในกระจก